กราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้พ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อก็มีเมนูมาฝากมาต้อนคือเก่าพี่น้อง แซ่บๆ ครับ บักม่วงครับ อันนี้เพิ่นว่าบักม่วงขายตึกครับ ทีแรกว่าผมบ่เชื่อเนาะ บักม่วงขายตึก บักม่วงซื้อตึกนี่ล่ะครับ นึกว่าเพิ่นเว้าเล่นนะครับ ซื้อมาแต่โลตัสเนาะครับเนาะ เอาไปเอามาแม่นอีหลีครับ มะม่วงขายตึกเพิ่นน่ะ โอ้ แสดงว่าเป็นพันธุ์ใหม่เนาะครับ เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยได้ยินนะครับ แต่ว่าเพิ่นลดราคานะครับ <laughs> บ่แน่ใจว่าจักบาท น่าจะ 20 บาท หรือสี่ห้าหน่วยนะครับ ที่จริงประมาณ 60 กว่าบาท 70 บาท โลละ 60 บาท หรือว่าโล 80 นี่แหละครับ ประมาณโลละ 80 นี่ล่ะ ทีนี้มันสุกแฮงนะครับ มันก็จะเละๆ นะครับ ข้างในจะเละนะครับ แต่ว่าผมลองกินมื้อวานนี่สองหน่วย แต่ว่าหวานอยู่นะครับ นี่ แต่ว่าตัวอันอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ นี่เป็นมะม่วงนอแรดนะครับ มะม่วงนอแรดหรือมะม่วงแรดนี่นะครับ นี่มันจะมีเอ็นอันนี้ขึ้นมานะครับ นี่คือนอมันเนาะครับเนาะ อันนี้จะหวานคือกันนะครับ ซื้อมาครับ น้องคนที่ทำงานนะครับ มะม่วงนอแรดเพิ่นว่าครับ นี่มันจะ ใช่ล่ะ มันจะมีนอขึ้นมาเพิ่นว่า มะม่วงนอแรดนะครับ ก็เพิ่งได้ยิน มะม่วงก็เป็นพันธุ์แปลกๆ เนาะครับเนาะ พันธุ์แปลกๆ หลายพันธุ์คือกัน โอ้ย ผู้ใดกินข้าวกับอันลาบปลาตองเมื่อกี้นะครับ พอดีก็ได้กินของหวานเนาะครับ มื้อนี้ก็มากินบักม่วงแซ่บๆ นะครับ เพิ่นว่ามาครับ มาลองเบิ่งบักม่วงขายตึกเพิ่นว่า มันเละนะครับ แต่ว่าก็ต้องกินจั่งใดล่ะบุนี่ แต่ว่ากินได้อยู่นะครับ แต่ว่าบักม่วงบางพันธุ์มันเละ ก็จะกินบ่ได้ค่อยได้เนาะ แต่ว่าผมรู้วิธีกินเนาะครับ นี่แหล้ว นี่พี่น้องกินจั่งซี้แล้วผมนี่ มะม่วงขายตึกเพิ่นว่า เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้อง มะม่วงขายตึก อุ้ย เกือบบาดมือครับ ระวัง ระวัง มีดฝนใหม่ๆ เดี๋ยวบ่ย้านบ่คม กินกับข้าวแซ่บๆ เลยพี่น้องนี่ นี่แหล้ว เบิ่งลองเบิ่งหวานบ่ คิดว่าจะหวานคักแล้วล่ะนี่ เฮ้ย บักม่วงขายตึกแช่ตู้เย็นกิน แช่ในตู้เย็นเย็นๆ มากิน อุ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง หวานแฮง เย็นๆ เลย มันหวาน บ่ต้องกินกับข้าวเหนียวมูนดอกพี่น้อง กินนี่ละ มะม่วงเพียวๆ นี่ละ หวานตัวละ มันก็มีรสส้มเลยครับ บ่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์นี้ได้ยินมานานแล้วบ่เนาะครับ มะม่วงขายตึกเพิ่นว่านี่พี่น้อง ผมคิดว่าคนเพิ่นคิดพันธุ์ขึ้นนี้ พันธุ์ขายตึกนี่ เพิ่นน่าจะขายตึกมาอัน ทดลองเนาะ ทดลองพันธุ์หรือจั่งใดนี่ล่ะครับ ต้องมีที่มาที่ไปอะ มะม่วงขายตึก ถ้ามะม่วงซื้อตึกนี่ก็สิพอเดาได้อยู่ ว่ามันแพงนะครับ ขายไปซื้อตึก แต่ว่าขายตึกนี่บ่แน่ใจนะครับ หรืออาจจะขายแต่หนุบทุน <laughs> นะครับ แต่หวานนะครับนี่ อู้ย สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บๆ วิธีกินมะม่วงเละเด้อครับ แต่ว่าก็สิได้กับบางพันธุ์เนาะ บางพันธุ์เพิ่นเปลือกเพิ่นก็จะบ่เหนียวนะครับ แต่ว่านี่เพิ่นเปลือกเหนียวนะครับ ข้างในเนื้ออ่อนก็กินได้นะ อุ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง หวานขนาด เบิ่งลองแหนเบิ่งบาดนี้ เพิ่นว่าแหน ภาษาอีสานแหนนะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าภาษาไทยเพิ่นสิว่าจั่งใด ถ้าว่าแหนเนาะ หวานขนาดเลย สุดยอดเลยพี่น้อง มะม่วงขายตึก เดี๋ยวมื้อแลงสิกินตัวนี้หน่วยอีกหน่วยมันหวาน มื้อแลงก็สิกินกับข้าวเด้อครับพี่น้อง มื้อแลงสิรีวิวบักม่วงกินกับข้าว ข้าวเหนียวแซ่บๆ นะครับ มื้อนี้ครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ ให้กำลังใจสู่ผู้ทุกคนนะครับ ให้กำลังใจเพจทุกเพจนะครับ ทุกเพจที่เพิ่นเปลี่ยนเป็นแคสบอร์ดมืออาชีพนะครับ ผมก็ให้กำลังใจนะครับ เพื่อเป็นการผลักดันซอยกันนะครับ สู่ผู้ทุกคน มื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ